สวัสดีค่ะ วันนี้ BT CLINIC ของเรานะคะ จะมาพูดคุยกันในหัวข้อ PICO LASER ค่ะ PICO LASER นะคะ ก็คือนวัตกรรมยิงพลังงานเลเซอร์เข้าสู่ผิวนะคะทำให้เม็ดสีในผิวนะคะ แตกตัวได้อย่างละเอียดค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาผิวนะคะ ซ่อมแซมและฟื้นฟูผิวนะคะ ให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นค่ะ Pico Laser นะคะ จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ ไม่ว่าคนจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำสามารถช่วยให้ผิวบริเวณนั้นจางลงได้นะคะ และก็ยังสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวสว่างขึ้นนะคะ กระชับรูขุมขนทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นค่ะ หลังจากทำ Pico Laser ไปนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ จะห้ามโดนน้ำนะคะ ห้ามล้างหน้าเลยนะคะ และก็ห้ามใช้มือแกะเกาบริเวณที่ทำเลเซอร์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการผื่นแดงตุ่มใสขึ้นบริเวณที่ทำเลเซอร์นะคะแนะนำให้รีบพบแพทย์นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องผิวหน้านะคะ เกี่ยวกับการทำ Pico Laser สามารถเข้ามาพบคุณหมอเพื่อให้คำแนะนำก่อนทำได้เลยนะคะ ที่ BT CLINIC ค่ะ